ไม่เห็นพ่อมัน
ความจริงมันกินนานแล้ว ที่จริงมันได้กินนานแล้ว ที่แม่มันติดกันแล้ว
โอ้โหแล้วแต่ละตัว ให้มันกินเองไม่ได้แล้วติก
มันไม่กิน
ลองยื่นให้มันกินนะวางให้ถาดให้มันกินเองนี่
ไม่กิน
เหรอ
หัวโป
แต่ก่อนมันกินเองไม่เหรอ
ใช่ มันก็กินอยู่แต่ว่ามันจะกินน้อย
เหรอ
ถ้าไม่หยิบให้มันก็ไม่กิน
ป้อนเหมือนลูกเลย
ก๋วยเตี๋ยวไม่นั่งอะหรอก
เจ้าของหมาไม่มามองเลย
<laughs> เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ใช่หมามาแล้ว
ยึดหมดเลยอะ
ตัวนี้ก็ซื้อมันนะเนี่ย
ไอ้นี่มันไอ้เนี่ยธานอสอะ
อืม
เอ๊ะ
ธานอสที่ว่าเขาจองอ่ะ
ไอ้ตัวที่ลุงจับไปอะไรวะ
ธานอสเหมือนกันตั้งชื่อเหมือนกัน
เขาก็ตั้งชื่อว่าธานอสเหมือนกันตอนนั้น
เหรอ
เขาบอกว่าคิดว่าชื่อธานอส
แต่ติดไม่อยู่มันไม่กินนะ
ลุงเลี้ยงอยากได้กินชิ้นหนึ่งอะทำไงต้น
พี่ให้พี่ถ้วยเลย
ไหนอีก กระแหล่งมันไปไหนล่ะ
นี่
นี่กูดูแบบนี้กูไม่เคยออกไปหรอก
มันกินไปนั่นน่ะ
กินไง
นั่นน่ะเห็นไหม ลัดหน้า ลัดหน้านางเคี้ยวกับเขา
แล้วเอามาใหม่ๆมันไม่เกกันเหรอ ไอ้พวกใหญ่ๆไปทำอะไรต้น
อันเนี้ยดื้อ
เหรอ
กัดพี่
ไหนนะ นั่งป้อน
เห็นแบบว่า
ไม่เคยออกไปอ่ะ ดูแต่อยู่ในนี่ ดูรัดหน้านั่งเคี้ยวอ่ะ
ขี่หลังได้เลย
โอ้โหมันสิงโตอ่ะ
ตอนเฮียไปมันตอนเฮียมาตอนนั้นมันยังเล็ก
เออยังเล่นกับมันอยู่เลย
ตัวเท่าด้านหน้านี่แหละมั้งนะหรือว่าใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
มาโกจะขี่ไป
มึงออกไปมันดันล้มอ่ะ ไม่เคยออกนะมาอยู่3-4 เดือนนี่ไม่เคยออกไปหรอก ถ้าแม่ไม่อยู่มันไม่กินนะ
อืม
อืม กระติกมันอยู่มันไม่กินนะ
เยอะขนาดนั้น
ทำหน้า ดูทู ทูก็กินไปกับเขาน่ะ
ทู่กับพลอยอันนี้ส่งไปด้วย มันก็ไม่ทำกันไว้นะ
ใช่ไม่กัดกลัวไอ้ทูนะ
เหรอ
กลัวธานอสอะกลัวทูมาก
แมวเอามือออกไปมันกัดไหม
กัด แมวออกไปไม่ได้หรอก
เหรอ
แมวตก
ยัง
แมวตัวเล็กตอนที่มันตกมาจากหลังคาอย่างนี้แหละ
ง่วงนอนแล้วเหรอเอาไปนอนเดี๋ยวลุงอาบน้ำก่อน
เติมตกมาจากหลังคาโอ้โหทากันนี่ใหญ่เลย เปล่าหรอกนึกว่าไอ้เติมโดนกัด
เอาแงะกันชิบหายอ่ะ
มีแต่น้ำลาย
พี่ทูหมดแล้ว มีอันเล็กมัน
อ่ะนี่
สาวในถ้ำง่วงนอนไปแล้วเว้ย
ไม่ได้นอนกลางวัน ที่นอนน้อยพอเปล่านะจังเลย
<laughs> ไปแย่งลุงนอน
ต้องชุบน้ำใหม่ไหม
นะ
เออเอามาสักสองผืนได้ไหม มีไม้ก็ไม้นั่นนะ ชุบน้ำหมด
ทุกอันใหญ่ทั้งนั้น ไม่มีอันเล็กเลย
เราของใหม่ไปไหนหมด
ไม่มีอันเล็กเลยที่สุดเลย
ถามหรือยัง
เอาไปดูอ่ะ อันนี้ได้ไหม
บอกว่างบต้มงบต้มลุกไปไหนหมด
น้องเน่าเข้าสู่วงการ ป้อนข้าวอย่างเป็นทางการ
จะเอากี่ข้อ
ว่าถ้าย่าถ้าสองก็ได้เผื่อเลี้ยงลูกกี้ แต่ถ้าไม่มีลูกกี้ก็ว่าจะเลี้ยงชายหญิงคนละคอก นะ
สองเลยใช่ไหมแล้วเอากรง
คงไว้ชิดนู้นได้ไหมอ่ะหนูว่าจะ
อ๋อตรงนี้
จะซื้อ
แบ่งไม่ต้องเอาใหญ่มากใช่ไหมตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำใหญ่